ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เกษตรขุนกวีกะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ มื้อนี้กะลมแฮงครับผมมื้อนี้ ฝนกะรินปล่อยๆ พาพี่น้องมาเบิ่ง ดอกไม้ กะบ่มีหยังหลายเนาะครับพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ช่วงนี้ โควิดระบาดอยู่แต่ห้องหลายก็เลยเบื่อๆพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ เอ๊ะใบ ด่างๆจั่งซี้สิมีราคาบ่น้อใบด่างๆจั่งซี้เนาะครับ กล้วยด่างคือมีราคาแท้ใบ จั่งซี้นี่เป็นจั่งใดน้อ ต้องจับให้นำเนาะครับ ดอกไม้สวยครับ ลมแรงไปหน่อย แม่ตายให้พี่น้องได้เบิ่ง ลมแห้งหลายครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้โควิดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านก็ ระวังตัวในเด้อครับผม ไปไสก็ได้ เป็นห่วงเป็นห่วงครับ วันนี้ก็กักตัวแต่อยู่แต่บ้านหลายก็บ่มีหยังก็ ออกมาข้างนอกก็มาถ่าย ดอกไม้สวยๆงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ช่วงกักตัวนะครับ ดอกบัวสวยครับ บรรยากาศ ป่า บัว ส้มน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม สิได้บ่เบื่อ เบิ่งธรรมชาติ ดอกไม้สวยงามครับ ช่วงโควิดไปไสก็บ่ได้ สิออกจากบ้านก็ย้านหม้องหันย้านหม้องนี้ไปหมดอรวดผม นี่นะครับ ดอกไม้ก็สวยงามอีหลีดอกไม้ก็ได้ บรรยากาศก็ร่มดีครับปานหนาหนาวอรวด เป็นไดน้อพี่น้อง เขาน้ำซ้ำปลานี่มีน้ำบ่น้อ อยู่ทางร้อยเอ็ดนี่น้ำบ่มีเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิ มีให้ ดอกไม้กับบรรยากาศ ธรรมชาติสวยๆนะครับ ก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปครั้งต่อๆไปเด้อครับ ธรรมชาติกะ งามเสมอครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ